ชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ สามสิบสี่ ร่วมกับหน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ สามสิบสี่ เร่งสำรวจพื้นที่ประสบอุทกภัยในอำเภอจุนจังหวัดพะเยาหลังจากเกิดฝนตกหนักติดต่อกันหลายวันน้ำป่าไหลหลากจากพื้นที่ภูเขาสูงลงสู่ลำห้วยแม่ทลายและเอ่อล้นเข้าท่วมพื้นที่พระธาตุขิงแกงและโรงเรียนบ้านธาตุขิงแกงในบริเวณบ้านธาตุขิงแกงใหม่หมู่ที่เก้าตำบลพระธาตุขิงแกงอำเภอจุนจังหวัดพะเยา อีกทั้งมวลน้ำจากลำห้วยแม่วังช้างนะคะก็ได้ไหลบ่าลงมาท่วมในพื้นที่ตำบลพระธาตุเนื่องจากยังมีฝนตกหนักลงมาต่อเนื่อง กำลังพลจึงช่วยเร่งแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังอย่างเร่งด่วนเนื่องจากมีขยะมีเศษกิ่งไม้ต้นไม้ไหลมาออกันมาติดที่บริเวณคอสะพานค่ะแล้วคอสะพานคุณผู้ชมคะคำว่าคอมันก็ชัดเจนอยู่แล้วนะคะมันเป็นจุดที่ทางไม่ได้สะดวกเท่าไหร่พอมีสิ่งปฏิกูลต่างๆมาอุดตันแบบนี้น้ำก็ระบายไม่ได้กำลังพลช่วยกันเร่งเปิดทางน้ำสำหรับความเสียหายยังอยู่ระหว่างการสำรวจเพื่อที่ได้ประสานผู้นำท้องถิ่นผู้นำชุมชนเข้าให้การช่วยเหลือชาวบ้านต่อไป